กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี้ยตามตัวตรงเดินทางมาวัดตะบะตันสุขครับครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมาจะมากราบไหว้หลวงปู่บุญมีโชติปาโล อยู่ที่วัดสะบะสันสุขครับ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝาก เอฟ ซี วันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ดครับเป็นแนวทางรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางเข้ามาในวัดเลยครับ ครับบ่าวเตี้ยได้เข้าไปกราบไหว้หลวงปู่บุญมี ขอตัวดีตัวเด็ด ไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ดครับ ครับบ่าวเตี้ย มาตรงหน้า อัฐิของหลวงปู่บุญมีครับ ครับตรงหน้าจะเป็นหลวงปู่บุญมีครับ ครับบ่าวเตี้ย กราบไหว้หลวงปู่ บ่าวเตี้ยก็จุดธูปขอเลขกับปู่ไปแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยครับ เด้อปู่ลูกหลานมาขอ เลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน วันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดบอกเลขในถูกสามตัวเลยปู่ ครับ หลวงปู่ก็ มีบารมีทั้ง โชคลาภครับกับหน้าที่การงานครับเป็นไพ่ได้ หน้าที่การงานหรือว่าโชคลาภก็จะเอาไก่มาถวายหลวงปู่ครับ ครับเรือจำลองของหลวงปู่ครับ ครับ ปู่ชอบไก่เลยครับ ไผมีโชคมีลาภหรือว่าหน้าที่การงานจะเอามาถวายไก่ให้หลวงปู่ครับ ครับ ตอนนี้ก็รอกันครับ ว่าปู่จะให้เลขตัวใดครับตัวแรกครับ ครับ ตัวแรกปูให้นะครับ เป็นเด็กเก่านะครับ ครับ ตัวแรกเป็นเด็กเก่าครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่สองครับ ครับ ตัวแรก หลวงปู่ให้นะครับ เด็กเก่าครับ ครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับ หลวงปู่ให้นะครับ ตัวแรกเลขเก้าครับ ตัวที่สองเลขหนึ่งครับ ครับเลขหนึ่งครับ ครับมันจะชัดนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวเบาเตียได้สามตัวแล้วมันเดี๋ยวเบาเตียจะไปเขียนในสมุดให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอยเบิ้งครับ ครับรออีกตัวหนึ่งครับ ครับตอนนี้เนี่ยปูให้สองตัวแล้วครับ ครับ เก้าหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเบาเตียได้สามตัวเดี๋ยวเบาเตียจะไปเขียนในสมุดให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอยเบิ้งครับ เบาเตียมาหาตัวดีตัวเด็ดไปให้ เอฟ ซี ครับ ท่านผู้ชมทั้งบ้านเบิ้งครับ ครับเพื่อแนวทางรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับเอาไปลองเบิ้งครับ ครับ ปูให้สองตัวครับเก่าหนึ่งครับครับเลขหักแตกอยู่ที่เด็กหนึ่งครับ ครับเบิ้งนะครับท่านผู้ชม ครับ เลขของปูนี่เก่าหนึ่งแต่หักเลขถูกหักครับ ครับเบิ้งนะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวรอตัวที่สามครับ โมกลมๆมาเลยครับตัวที่สามครับ บอสองกับสามนะครับตัวที่สามนี่ครับ ครับเดี๋ยวรุ่นให้ชัดๆกันครับ ปูให้สามตัวแล้วครับ เก้าหนึ่งสามครับ ครับเบิ่งจะชัดเลยครับเก้าหนึ่งสามครับเพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลครับ เราจะเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับหลวงปู่บุญมีโชติปาโลครับในเลขไปฝาก เอฟ ซี นะครับ ครับเก้าหนึ่งสามครับครับหมุนนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสามสามหนึ่งเก้าสามสามเก้าครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับครับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับบ่าวเตี้ยตามตรง มาติดตามตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฝากทำงานวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดครับครับไปลองเบิ่งนะครับ บ่าวเตี้ยขอให้ท่านผู้ชมบ้านมีโชคมีลาภมีเฮงมันหมานครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี้ยตามตรงนะครับครับเดี๋ยวพอก็บ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ